คุณหิรัญแสงหิรัญคุณนภาพรเปรื่องอารมณ์ผู้สื่อข่าวจาก Stock Review แล้วก็ Mnewsfund ดอท คอม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะคุณหิรัญเห็นบอกว่ามีเรื่องราวของกลุ่มโรงพยาบาลมาฝากคุณผู้ชมนะคะมี
วันนี้มีข้อมูลจากรอยเตอร์มาฝากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โบรกเกอร์ของไทยมองหุ้นโรงพยาบาลลบช่วงสั้นหลังเกินเกินราคาที่เหมาะสมแต่ว่า
อ๋อราคามันวิ่งขึ้นมาเยอะละ
อ่าตอนนี้มองเป็นช่วงลบบ้างแต่ว่าระยะยาวยังเป็นยังเป็นเรื่องดีอยู่ยังเป็นทิศทางที่ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งรายละเอียดมีนักวิเคราะห์เชื่อว่าหลังจากการทำกำไรระยะสั้นเทขายออกไปเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เหตุผลมาจากที่ว่าราคาหุ้นของโรงพยาบาลปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมามากแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หุ้นตัวหลักๆไม่ว่าจะเป็น บี เอช หรือว่า บี จี เอช หรือว่า เค เอช เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีราคาสูงกว่าราคาเหมาะสมซึ่งราคาเหมาะสมของ
ค่ะ
บี เอช อยู่ที่ หกสิบเจ็ด บาทตอนนี้ล่าสุด เจ็ดสิบเก้า บาท
บำรุงราษฎร์
บำรุงราษฎร์ส่วนโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับราคาเหมาะสมอยู่ที่
ค่ะค่ะ
เก้าสิบแปด บาทล่าสุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด บาท
ค่ะ
แล้วก็เกษมราษฎร์ เค เอช ราคาเหมาะสมอยู่ที่ เก้าจุดสาม ล่าสุดลงมาแล้วฮะลงมาที่ เก้า บาทหลังจากเมื่อวานปิดตลาดที่ เก้าจุดแปดห้า
อ
ก็ตามกันืไปนะครับ
ม ค่ะ
ส่วนมุมมองในระยะยาวโบรกยังเชื่อว่าเป็นยังเป็นบวกอยู่
ค่ะ
โดยมีปัจจัยหลักๆสองปัจจัยนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยที่หนึ่งก็คือกระแสรวบกิจการระหว่างทางบำรุงราษฎร์กับโรงพยาบาลกรุงเทพ
อืม
ซึ่งก็จะทำให้ธุรกิจมีความแข็งแกร่งมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เป็นการรับประโยชน์จากการเปิดเสรีประชาคมอาเซียน เอ อี ซี เนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นปัจจัยที่สองโดยที่
ค่ะ
เอ อี ซี เนี่ยจะช่วยโรงพยาบาลให้มีผู้ใช้บริการที่เป็นต่างชาติมากขึ้นเนื่องจากตอนนี้เรื่องของวีซ่าจะเป็นเรื่องของ
อืมง่ายขึ้น
ใช่ทำให้มันง่ายขึ้นทำให้มีคนเข้ามารักษาพยาบาลในประเทศมากขึ้น
อืม ค่ะ
ส่งผลให้ธุรกิจทางด้านการแพทย์เนี่ยจะขยายตัวได้ดีขึ้นครับผม
โอ้เป็นโอกาสของธุรกิจโรงพยาบาลในประเทศไทยและเป็นการผูกขาดตลาดด้วยถ้าหากบำรุงราษฎร์บวกกับโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ
ถูกต้อง
ยักษ์ใหญ่เลยนะนะอ่ะทางด้านคุณนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องราวของข้อมูลโรงพยาบาลนิดหนึ่งฝากคุณผู้ชมนะคะก็ตอนนี้เองในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงการบริหารก็เกิดขึ้นนะคะกรรมการของบางกอกเชนฮอสพิทอลนะคะหรือว่า บี เอช นะคะก็แจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่าผู้ถือหุ้นใหญ่สองบริษัทในโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วก็โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะคะได้มีการขายหุ้นทั้งหมดทั้งหมด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สุดยอดเลยนะคะสี่ร้อยกว่าล้านบาทก็เลยให้กับนักลงทุนโดยเฉพาะเจาะจงนะคะหรือว่าผู้ลงทุนสถาบันทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะแบบข้ามคืนผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็เป็นบิ๊กล็อตนั่นเองนะคะอย่างไรก็ตามก็แจ้งให้ทราบว่าครอบครัวหาญพนิชซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะคะก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นแล้วก็มีการบริหารจัดการเหมือนเดิมมีการโยกกันเกิดขึ้นในกลุ่มโรงพยาบาลนะคะก็เลยเกิดกระแสในการที่เทขายหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลออกกันอย่างหนักในวันนี้อ่ะคุณนภาพรต่อเลยค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นภาพรวมนะคะของการเปิด
ค่ะ
เอ อี ซี ในกลุ่มของประกันค่ะ ทางด้านคุณจิรพันธ์อัศวัฒนกุลนะคะ
อืม
กรรมการผู้อำนวยการค่ะของบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์นะคะ แล้วก็
ค่ะ
ในฐานะนายกของสมาคมประกันภัยค่ะ ก็ได้บอกถึงภาพรวมนะคะของการเข้าเป็นเสรีอาเซียนในกลุ่มประกันนี้ค่ะว่าจะมีการเลื่อนออกไปนะคะเป็นอีก ห้า ปีค่ะ ปกติจะเปิดในปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบแปด ใช่ไหมคะ เลื่อนไปอีก ห้า ปีก็จะเหลือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ส่วนสาเหตุนะคะก็จะมาจากการที่ธุรกิจประกันเนี่ยเป็นธุรกิจที่บริหารความเสี่ยงนะคะก็เลยทำให้มีการแก้กฎหมายค่อนข้างจะนานนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ ก็เลยทำให้ อย่างเช่นตัวอย่างการควบรวมเนี่ยค่ะก็ยังไม่มีการผลักดันกฎหมายนี้ออกมาด้วยค่ะ ด้วยการที่
ค่ะ
กฎหมาย
จะช่วยอำนวยความสะดวกให้เร็วขึ้น
ใช่ค่ะ
ก็เลยให้ทำให้ธุรกิจนี้ค่อนข้างที่จะพัฒนาช้าหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ด้วยความที่การเมืองก็เปลี่ยนบ่อยอะนะคะ ก็เลยทำให้กฎหมายนี้เลื่อนออกไปด้วยอะค่ะ
ค่ะ ธุรกิจประกันก็นั้นกันอีกยาวอีกนะ
ค่ะ ส่วนการควบรวมบริษัทก็ตอนนี้ก็มีบริษัทประกันอยู่ประมาณ
ค่ะ
หกสิบ บริษัทอะนะคะแต่ถ้าควบรวมแล้วกฎหมายนี้ออกมาก็จะเหลือประมาณ
ค่ะ
สามสิบ บริษัทยักษ์ใหญ่อะค่ะ
ก็ต้องติดตามหุ้นของกลุ่มบริษัทประกันเองว่าจะมีผลกับการถือครองการลงทุนกลุ่มนี้กันหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
หมดเวลาแล้ว